จำกันได้ไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยดูแลผิวมากี่สารพัดวิธีกันแล้ว เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะพอเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยก็เริ่มอยากมีผิวดีหน้าใส แต่บางอย่างที่ทำอยู่เนี่ยก็อาจจะทำร้ายผิวกว่าเดิมก็ได้นะ วันนี้เลยขอแชร์ 3 ความเชื่อผิดๆในการดูแลผิวกัน 1. หน้ามันให้ไปล้างหน้าออกเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะว่าการล้างหน้าบ่อยเนี่ยนะทำให้ผิวผลิตน้ำมันมาเคลือบผิวมากขึ้น ยิ่งทำให้หน้ามัน เปลี่ยนมาใช้เป็นกระดาษซับมันแบบนี้ แต่ว่าต้องเลือกอันที่ซับแค่ความมันทำให้มอยเจอไรเซอร์เนี่ยไม่หายจากผิวนะคะ 2. ใช้สกินแคร์เยอะๆยิ่งดี อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรทำ เพราะว่าการอัดสกินแคร์เยอะเกินไปเนี่ยอาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้ ทางที่ดีควรเริ่มจากการล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็ทาสกินแคร์ที่เติมความชุ่มชื้นให้ผิว แล้วก็ทากันแดดแค่นี้ก็ได้แล้ว 3. สครับผิวบ่อยๆ ผิวยิ่งใสไว อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะว่าจะเป็นการรบกวนผิวบ่อย แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยไวต่อแดดมากขึ้น ทางที่ดีควรสครับผิวแค่อาทิตย์ละครั้งเนี่ยก็พอแล้ว ไหนใครเคยทำที่พูดมาแล้วบ้าง ยกมือขึ้น ทีนี้ก็รู้แล้วนะว่าการที่ทำอะไรมากเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีกับผิว แถมยังเป็นการทำร้ายผิวมากกว่าเดิม ใครที่เคยมีความเชื่อผิดๆมากกว่านี้เนี่ยก็มาแชร์ในเมนไว้ได้เลยนะ
The Original.